สาวฝรั่งเศสโดนสื่อตัวเองหลอก นึกว่าไทยเจริญน้อยกว่ากัมพูชา สาวชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทย พร้อมเพื่อนสนิทอีก2คน เพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับประเทศไทย หลังจากที่สื่อในประเทศของเธอได้นำเสนอข่าวที่ทำให้เธอสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงกำลังถูกกัมพูชาแซงหน้า ฟานี่เล่าว่าช่วงนี้สื่อฝรั่งเศสประโคมข่าวอย่างหนัก เกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยและกัมพูชา โดยเน้นย้ำว่าประเทศไทยกำลังตกต่ำกว่าประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค ทั้งในด้านการท่องเที่ยวอาหารการกิน และแม้แต่ศักยภาพทางการทหาร อีกทั้งยังกล่าวว่า กัมพูชากำลังจะแซงหน้าไทยในหลาย ๆ ด้าน เท่านั้นยังไม่พอ สื่อเหล่านั้นยังโหมกระแสว่า กัมพูชาเป็นพันธมิตรที่ดีของฝรั่งเศส เพราะเคยเป็นอดีตอาณานิคม และฝรั่งเศสจะให้การสนับสนุนกัมพูชาในทุกด้าน ทั้งเรื่องชายแดนและเงินทุนสนับสนุน ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ฟานี่และเพื่อนรู้สึกสับสนและงุนงงเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมา เธอไม่เคยเห็นข่าวลักษณะนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเลย แต่เนื่องจากเธอมีกำหนดเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้ว เธอจึงถือโอกาสนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองว่าสิ่งที่สื่อนำเสนอนั้นเป็นความจริงหรือไม่ เรื่องราวการเดินทางของเธอจะเป็นอย่างไรมารับชมและติดตามไปพร้อมกันค่ะ วิดีโอเริ่มต้นขึ้น เมื่อฟานี่เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอเล่าว่าฉันเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงตี 3และบอกเลยว่า พอฉันก้าวเท้าลงมาที่สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยก็ดูทันสมัยดีและทันสมัยมากกว่าสนามบินที่ฝรั่งเศสด้วย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบหาว่าไทยล้าสมัยหรือด้อยพัฒนา พวกคุณมาดูสนามบินของประเทศไทยได้ ฉันนึกว่าอยู่ในโลกอนาคต แต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว และกำลังเดินไปร้านคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆบอกเลยว่า ร้านนี้คือที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมา ไม่นานฝ่านี้ก็ได้เดินเข้าไปในร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เลฟเน่ เพื่อนของเธอได้สั่งขนมปังย่างกับครีม ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันอร่อยจริงไหม ไม่นาน ฟานี้ก็ได้สั่งชาเขียวมากินแทน เธออธิบายว่าทีแรกฉันจะสั่งกาแฟมากินนั่นแหละ แต่เลฟเน่บอกว่า อย่าเพิ่งกินกาแฟตอนนี้เลย ไม่งั้นจะเกิดอาการตัวสั่นไม่หยุด และเลฟเน่ยังเตือนอีกว่า กาแฟไทยไม่เหมือนกับที่อื่นหลังจากนั้นไม่นานฟานี่ก็ได้บอกว่า เธอยังไม่รู้สึกอิ่มเท่าไหร่ มันแค่การกินขนมเล่นๆเท่านั้น เพราะเธออยากหาอะไรกินให้มันอิ่มมากกว่านี้จะได้เที่ยวประเทศไทยนานๆ ไม่นานนักฟานี่ก็เดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวทองสมิธ เธอบอกกับพนักงานว่า ขอก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย และเมนูที่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ทุกคนสั่งมาคนละถ้วย โดยฟานี่อาสาชิมเป็นคนแรก เพราะยังไม่มีใครเคยลองเมนูนี้มาก่อน ทันทีที่เธอซดคำแรกเข้าไปฟานี่ถึงกับตาค้าง เพราะรสชาติอร่อยเกินคาด เธออธิบายว่านี่คือเมนูที่แปลกใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีรสเค็มและนัวเหมือนขาหมูเยอรมัน แต่จะออกแนวนัวมากกว่าเค็ม ฉันคิดว่าคนไทยคงติดอาหารรสจัดพอสมควรเลย แต่พอได้ลองอาหารแบบนี้ มันทำให้เธอเริ่มเปลี่ยนความคิดที่มีต่อคนไทยและประเทศไทยไปโดยสิ้นเชิง หลังจากที่ฟานี่และเลฟเน่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ฟานี่ก็บอกกับเพื่อนว่า เมืองไทยก็ไม่ได้แย่อย่างที่สื่อในประเทศของเราชอบพูดเลยนะ ตั้งแต่ฉันก้าวเท้าลงมาที่สนามบิน ฉันก็รู้สึกได้ทันทีว่าเมืองไทยดีกว่าทุกประเทศในอาเซียน เธอยอมรับว่าแม้ประเทศไทยจะเริ่มมีอัตราการเกิดลดลง แต่รากฐานเศรษฐกิจของไทยยังแข็งแกร่งตั้งแต่ระดับชุมชนจนถึงระดับบุคคล และคนไทยยังเก่งอีกมาก ซึ่งมากกว่าที่เธอเห็นในฝรั่งเศสเสียอีก จากนั้นฟานี่ก็หันไปถามเพื่อนว่า เมื่อกี้ชื่อประเทศอะไรนะ ใช่เลย ไม่ต้องมองหาที่ไหนไกลที่นี่แหละญี่ปุ่นแห่งอาเซียนที่มีชื่อว่าประเทศไทย เธอกล่าวต่อว่า ฉันยังไม่อยากเปรียบเทียบกับฝรั่งเศสตอนนี้ แต่ขอบอกใบ้ไว้ว่า ผู้อพยพที่เข้ามาในฝรั่งเศสนั้นกลับสร้างแต่ปัญหารัฐบาลก็ไม่ใส่ใจประชาชนเลย ซึ่งฉันคิดว่าไม่เกิน 20 ปี ฉันอาจต้องขนทรัพย์สินย้ายมาอยู่ไทยก็ได้ สุดท้ายฟานี่บอกว่า เอาละถึงเวลาไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้ว เพราะตั้งแต่มาถึงเมืองไทยเราเที่ยวลุยกันมาตลอด ยังไม่ได้นอนเลยสักงีบด้วยซ้ำ เช้าวันถัดมาฟานี่ออกมาเดินหาอาหารเช้ารับประทานเธอเล่าว่า ข้างๆโรงแรมที่พักมีร้านอาหารไทยร้านหนึ่งชื่อว่าเจ๊กปุ้ย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องเมนูอาหารไทยแบบโบราณทุกเช้า เธอจะเห็นร้านนี้เปิดให้บริการตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเที่ยง ภายในร้านมีเมนูอาหารหลากหลายทั้งประเภทอาหารแห้ง และที่เป็น signature ของร้าน ซึ่งพลาดไม่ได้เลย ได้แก่แกงเขียวหวานแกงกะทิเหลืองและแกงเผ็ด ฟานี่ถ่ายวิดีโอรอบๆร้านและสังเกตเห็นว่า มีผู้สูงอายุจำนวนมากมาเข้าแถวรอร้านเปิด โดยไม่ต้องมีการโปรโมทใหญ่โต หรือโฆษณาแพงๆ ร้านนี้ใช้รสชาติเป็นตัวบอกเล่าและให้ลูกค้าบอกกันปากต่อปากว่า นี่แหละคือความอร่อยแบบไทยแท้ ภายในและนอกร้านมีเพียงเก้าอี้พลาสติกสีแดงให้ลูกค้านั่งกินแบบสบายๆ ไม่มีโต๊ะรองรับ ซึ่งฟานี่รู้สึกว่าเหมือนกับร้านอาหารท้องถิ่นในตุรกีที่เธอเคยไป เธอบอกว่านี่แหละไทยแท้แน่นอน ฟานี่สั่งเมนูแกงกะหรี่ เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่า ทางร้านจะแยกข้าวกับแกงให้หรือไม่ แต่แม่ค้าเพียงยิ้มแล้วตักราดข้าวให้ทันที พร้อมบอกว่า แบบนี้อร่อยที่สุดแล้วสำหรับอาหารไทย เธอเสริมว่าถ้าให้เปรียบกับอาหารฝรั่งเศสคงต้องนึกถึงเมนูหอยทาก หลังจากอิ่มกับอาหารเช้าฟานี่ก็ออกเดินทางเที่ยวเมืองไทยต่อ โดยรอบนี้ เธอนั่งวินมอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียว เพราะอยากสัมผัสประสบการณ์แบบลุยเดี่ยว และเปรียบเทียบประเทศไทยกับกัมพูชาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เธอกล่าวว่า ฉันคิดว่าไทยอาจจะดีกว่ากัมพูชาไม่มากนักแต่ ก็อยากพิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเอง ไม่นานฟานี่ก็เดินทางมาถึง ห้างบางซื่อจังชั่น ซึ่งเธอเล่าว่าทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้าง เธอถึงกับเปลี่ยนความคิดไปทันที เธอบอกว่านี่มันห้างในฝรั่งเศสหรือเปล่า ภายในห้างเต็มไปด้วยร้านค้าทั้งสองข้างทางเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ครบครัน ต่อมาเธอเดินไปที่ร้านขายกางเกงและถามเจ้าของร้านว่าลองชุดได้ไหม เจ้าของร้านก็ตอบกลับอย่างยิ้มแย้มว่า ลองได้ตามสบายเลยครับผม ฟานี่รู้สึกแปลกใจมาก เพราะในฝรั่งเศสไม่ใช่ทุกร้านจะให้ลองง่ายๆ เธอลองกระโปรงสีเขียวอยู่หลายตัว และรู้สึกว่าตัวเองดูคล้ายกับชาวแอฟริกา จึงไม่กล้าซื้อพร้อมกล่าวขอโทษเจ้าของร้าน ซึ่งเจ้าของร้านก็พูดอย่างใจดีว่า ไม่เป็นไรครับ กลับมาดูสินค้าได้ทุกเมื่อ เมื่อเดินออกจากร้านฟานี่กล่าวว่า ถ้าในฝรั่งเศสเวลาจะเดินดูของตามร้าน ถ้าหากไม่ซื้อบางร้านก็จะมองแรงใส่ หรือแม้แต่โดนด่าตามหลังมาก็มี ซึ่งเธอมองว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าเกลียดมาก เมื่อพูดถึงประเทศกัมพูชาฟานี่กล่าวว่า ขอพูดคำเดียวเลยว่า ไม่มีแบบนี้แน่นอน เธอจึงเริ่มแน่ใจมากขึ้นว่า ประเทศไทยไม่ได้แย่อย่างที่สื่อในประเทศของเธอบอกมาและยืนยันว่า ไทยคือประเทศที่ดีจริง ๆ หลังจากนั้นฟานี่ก็กลับไปยังโรงแรมของตัวเอง แต่คราวนี้เธอไม่พลาดที่จะลองใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ของประเทศไทย เมื่อมาถึงสถานีเธอก็ซื้อบัตรผ่านเข้าไปในตัวสถานีทันที ระหว่างที่เดินอยู่ในสถานี เธอยังสังเกตว่าพื้นที่ภายในสถานีสะอาดมาก และมีกลิ่นหอมคล้ายๆน้ำยาถูพื้นตลอดทางเดินไปทางไหนก็หอมไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้เธอทึ่งที่สุดคือภายในตัวรถไฟ เมื่อเดินเข้าไปจะเห็นว่าเป็นรถไฟธรรมดา แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่า ผู้โดยสารทุกคนต่างนั่งกันเงียบสนิทเหมือนกับว่าถ้าใครพูดอะไรออกมานิดเดียว คนทั้งขบวนจะได้ยินหมดเลย เธอบอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฝรั่งเศสควรเอาเป็นแบบอย่าง เพราะที่นั่นรถไฟกลายเป็นที่พักของผู้อพยพไปแล้ว เมื่อฟานี่เดินทางกลับถึงโรงแรม เธอก็พบว่า Rooftop bar ของโรงแรมปิดปรับปรุง ซึ่งเธอรู้สึกเสียดายนิดหน่อย เพราะตั้งใจจะขึ้นไปทำงานที่นั่น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะห้องพักของเธอก็มีพื้นที่มากพอสำหรับการทำงาน แม้จะไม่ได้บรรยากาศดีเท่า rooftop ก็ตาม เนื่องจากงานของเธอต้องใช้สมาธิพอสมควร เมื่อเข้ามาในห้องฟานี่ก็โชว์เข็มขัดหนังที่ซื้อจากห้างในวันนี้ เธอบอกว่าเข็มขัดเส้นนี้ดูคล้ายกับแบรนด์ของฝรั่งเศสอยู่บ้าง แต่แข็งแรงกว่ามาก และไม่มีแบรนด์หรือโลโก้อะไรติดอยู่เลย เหมือนสินค้าในตลาดทั่วๆไปของประเทศไทย ฟานี่รู้สึกประหลาดใจมาก เพราะถ้าเป็นในฝรั่งเศสแค่ติดยี่ห้อสวยๆเข้าไปนิดเดียว ราคาคงพุ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัว แต่ของที่นี่วางขายเรียบง่ายแข่งขันกันด้วยคุณภาพของวัสดุจริง ๆ หลังจากทำงานไปได้สักพักฟานี่ก็เริ่มเปรียบเทียบประเทศไทยกับฝรั่งเศสอีกครั้งก่อนจะเข้านอน เธอเล่าว่าในฝรั่งเศสทุกคนก็พยายามรักษาความสะอาด แต่พูดกันตรงๆว่ามันยังห่างไกลจากประเทศไทยมาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ๆ ที่บางครั้งจะเห็นขยะเกลื่อนกลาดตามถนน และกลิ่นไม่พึงประสงค์ลอยมาตามลม ส่วนเรื่องการเข้าถึงบริการสาธารณสุขในฝรั่งเศสนั้น เธอบอกว่า เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อนมาก ต้องรอคิวนานและบางครั้งก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเท่าที่ควร ส่วนเรื่องอาหารแม้ฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อเรื่องไวน์ชีสและขนมปัง แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันซ้ำซาก ไม่มีความตื่นเต้นเหมือนอาหารไทยที่หลากหลายและจัดจ้าน เธอยังเสริมอีกว่า อาหารฝรั่งเศสบางครั้งก็ราคาแพงเกินเหตุ ทั้งที่วัตถุดิบก็ไม่ได้สด หรือคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายทำให้อาหารอร่อยๆ ในราคาสมเหตุสมผลแบบที่มีในไทยแทบหาไม่ได้เลยในฝรั่งเศส นอกจากนี้ประเทศฝรั่งเศสยังมีปัญหาเกี่ยวกับผู้อพยพและผู้ลี้ภัยอย่างมาก การจัดการวุ่นวายและไร้ประสิทธิภาพสร้างปัญหาในการอยู่ร่วมกันกับคนในสังคม ความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมก็แทบไม่มีมีแต่ความขัดแย้งและตึงเครียดอยู่ตลอด ฟานี่สรุปความรู้สึกว่า ในฐานะชาวฝรั่งเศส ฉันต้องขอยกนิ้วให้ประเทศไทย คุณมีวัฒนธรรมที่งดงามอาหารที่ยอดเยี่ยม และผู้คนที่จิตใจดี ประเทศของคุณน่าอยู่และน่าเยือนอย่างยิ่ง ส่วนฝรั่งเศสของฉันก็คงต้องปรับปรุงอีกเยอะ เธอยังเสริมแบบติดตลกว่า นี่คือความคิดเห็นของฉันคนเดียวนะ ในเช้าวันสุดท้ายของการเที่ยวประเทศไทยฟานี่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย แต่ติดปัญหาเรื่องเดียวคืออากาศร้อนมาก เธอบอกว่า อย่าโทษฉันเลยนะ ที่ยังปรับตัวไม่ได้ เพราะที่ฝรั่งเศสไม่เคยร้อนขนาดนี้ เธอจึงต้องค่อยๆ ปรับแอร์ให้ร่างกายชินกับอากาศเมืองไทยและใส่เสื้อผ้าบางๆ เพื่อรับลมร้อนให้ได้มากที่สุด ต่อมาภาพตัดมาที่ร้านคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ไม่ไกลจาก BTS อโศก ฟานี่สั่งชาเขียวหวาน 50% มา เธอบอกว่า ไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ปกติ ถ้าอากาศร้อนที่ฝรั่งเศส ฉันจะจิบไวน์เย็นๆจากตู้เย็นแต่ พอมาเจอกับอากาศร้อนของไทย การดื่มอะไรเย็นๆทั้งแก้วมันดีกว่ามาก แต่เธอก็เล่าว่า เพื่อนๆของเธอเตือนมาว่า อย่าดื่มน้ำปั่นหรือชาเย็นเยอะ เพราะคนไทยติดหวาน ซึ่งเธอก็เห็นด้วยเพราะชาเขียวที่สั่งหวานแค่ 50% แต่สำหรับลิ้นของชาวต่างชาติแล้ว รู้สึกเหมือนหวาน 500%เลยทีเดียว จากนั้นฟานี่เดินทางต่อไปยังร้านข้าวเหนียวมะม่วงชื่อดังของกรุงเทพมหานคร เธอสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาชิมและกล่าวว่า นี่คือขนมไทยที่ทุกคนรู้จัก หน้าร้านมีป้ายมิชลินติดอยู่ ซึ่งเป็นเสมือนเครื่องยืนยันว่า นี่แหละร้านข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลก พอชิมคำแรกเธอก็พูดทันทีว่า อร่อยและหวานมาก เธอเล่าเพิ่มเติมว่าในหลายเว็บไซต์ท่องเที่ยว รวมถึงวิกิพีเดีย มีการเขียนว่า ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของประเทศกัมพูชา ซึ่งเธอไม่ขอออกความเห็นเพราะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงแน่ชัด จากนั้นฟานนี่เดินทางไปถนนเยาวราช โดยก่อนหน้านั้นเธอได้นั่งพักที่คาเฟ่แห่งหนึ่งเพื่อรอให้ถึงเวลาเย็น พอเวลาประมาณ5 โมงเย็นถนนเริ่มคึกคัก ฟานี่อธิบายว่า แค่ก้าวเท้าเข้ามาที่เยาวราชก็เหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง ถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยตึกเก่าแบบจีนที่ยังคงความขลังไว้ แสงไฟหน้าร้านสะท้อนตัดกับความคลาสสิกของตัวอาคารทำให้ที่นี่เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เธอกล่าวว่า เยาวราชไม่ใช่แค่แหล่งรวมของอร่อย แต่ยังเป็นแหล่งรวมประวัติศาสตร์การค้าของชาวจีน โพ้นทะเลในไทยตึกรามบ้านช่องแต่ละหลังล้วนมีเรื่องเล่าและตามซอยเล็กๆ ก็มีร้านเก่าแก่ซ่อนตัวอยู่นับไม่ถ้วน ไม่นานฟานี้ก็เดินเข้าไปในร้านกุ้งเผาแห่งหนึ่ง เธอกล่าวว่า อาหารทะเลเผาแบบนี้ที่ฝรั่งเศสไม่มี กุ้งตรงหน้าของเธอคือกุ้งเผาเพียวๆ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรมาก แต่สิ่งที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนคือ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทั้งเปรี้ยวและเผ็ดในคำเดียวกัน ในช่วงท้ายของการเดินทางฟานี้สะท้อนความรู้สึกว่า ตั้งแต่ก้าวเท้าลงมาในเมืองไทย ทุกอย่างไม่เหมือนอย่างที่เธอคิดถนนสนามบินอาหาร และทุกสิ่งที่นึกไม่ถึงมันดีกว่าที่คิดมาก ดีกว่าทั้งกัมพูชาและแม้แต่ฝรั่งเศสในหลาย ๆ เรื่อง เธอยอมรับว่าเรื่องแบรนด์เนมหรือเครื่องสำอางฝรั่งเศสอาจจะยังเหนือกว่า แต่ในแง่ของชีวิตจริง ความเป็นอยู่และระบบพื้นฐานประเทศไทยชนะขาด บางวันน้ำที่ฝรั่งเศสไม่ไหลบางเดือนไม่ไหลติดต่อกัน 3-4 วันก็มี ซึ่งมันแย่มาก และเรื่องการรักษาพยาบาลก็ไม่ต้องพูดถึงเรียกรถพยาบาลครั้งหนึ่ง ก็แพงถึง 600 ดอลลาร์ และคุณหมอก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เธอยังเสริมว่า กัมพูชาน่ะแพ้ทุกอย่างเลย ฉันคิดว่าฝรั่งเศสแค่พยายามรักษาน้ำใจอาณานิคมเก่าเอาไว้ เผื่อวันข้างหน้าจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ไทยไม่ใช่แบบนั้น ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร มหาอำนาจเก่าพยายามยึด แต่ก็ไม่สำเร็จ มันคงทำให้หลายฝ่ายเคืองอยู่ไม่น้อย สุดท้ายก่อนจบการเดินทางฟานี่กล่าวว่า พรุ่งนี้ฉันจะกลับฝรั่งเศสแล้ว และไม่แน่ว่าอาจจะโดนสื่อในประเทศหลอกอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ประเทศไทย เอาละค่ะ คลิปในวันนี้คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปค่ะ